ลบออกจาก Facebook ได้เลยค่ะ อีเบียร์ อีชั้นต่ำ อีสัตว์ปีใหม่คนมาสวัสดีปีใหม่กันบ้าง ถูกไหม คนเคยรู้จักกันควรจะมา Happy New Year นั่นนู่นนี่ กูอีกเลย ลบออกจาก Facebook ได้เลยค่ะ อีสัตว์กูไม่ไปเต้นมาเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย กูทิ้งรายได้ทั้งหมดของกูให้พวกมึงหมด ความสำนึกในบุญคุณมีบ้างไหมอีเหี้ย เนี่ยการที่จะมาเจอกู5 นาทีมันยากมากนักหรอ
ทุกคนเขาอาจจะเหนื่อย
ถ้าไม่มาเจอกูวันนี้แค่5 นาทีก็ออกจากห้องกูก็กลับใต้เลยไม่ต้องมาเจอกูอีกเลย ลบออกจาก Facebook ได้เลยค่ะอีชั้นต่ำอีพวกไร้ค่า
ฉันทำงานฉันก็เหนื่อยพออยู่แล้ว ฉันมาทำงานฉันมาหาเงิน ฉันไม่ได้มามีปัญหากับใคร พี่เพชรด่าพี่เบียร์อะไรก็ไม่รู้ว่าแล้วกูไม่ไป กูอยากกลับบ้านมากเลยตอนเนี้ยจริงๆกูรำคาญ อะไรก็ด่า กูไม่ใช่ถังขยะ กูไม่ใช่ที่รองรับอารมณ์ กูไม่ใช่เหยื่อ กูไม่ใช่อะไรก็ได้ที่จะอะไรก็มาลงกับกู กูไม่ใช่เครื่องมือ กูคือคน กูมีความรู้สึก กูมีหัวจิตหัวใจ เขาโพสต์ด่าฉัน เขาไลฟ์สดด่าฉันทำไมอ่ะ ถ้าฉันผิดฉันจะไม่ว่าอะไรเลย ฉันจะยอมรับความผิด อันนี้ฉันยังไม่รู้เรื่องเลยว่าฉันทำผิดอะไร แล้วมาใช้คำพูดด่าฉัน เหมือนฉันเป็นคนที่อยู่ใต้ตีนแบบเนี้ย ด่าฉันเพื่ออะไรอ่ะ นางเอาแต่ใจแล้วฉันน่ะ ฉันเป็นใคร